วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ย
สงกรานต์ปีนี้มีรถไปเที่ยวหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีนะคะ ห้ามพลาดกับไลฟ์ของเราในวันนี้เลยนะคะ หล่อหรูแรงสวยจบครบในคันเดียวเลยนะคะ กับ Mercedes-Benz CLS 53 AMG รุ่น Facelift ของเราคันนี้เลยนะคะ ตัวรถค่ะเป็นปีใหม่มากๆนะคะ ปี 2022 ค่ะ และเลขไมล์นะคะ วิ่งแตะถนนมาเพียงแค่ 29,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ออกใหม่เนี่ย5ล้าน3แต่ว่าวันนี้นะคะ มาในราคาเบาๆค่ะเพียงแค่3,790,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดไปล้านกว่าเลยทีเดียวนะคะสำหรับ CLS นะคะ ได้รับความนิยมจากลูกค้ามากเลยค่ะ ด้วยดีไซน์ของเขานะคะ ตัวนี้ค่ะยังมาพร้อมกับกระจก frameless หรือว่ากระจกไร้ขอบอีกด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะคะ ทั้ง 4 บานประตูเลย พร้อมกับหลังคา Sunroof นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ AMG High Performance นะคะ ซึ่งในเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ AMG แล้วก็เป็นสีแดงสุดร้อนแรงเลยทีเดียวนะคะ บ่งบอกถึงความไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 3.0 ลิตรนะคะ V6 หรือว่า 6 สูบเลยทีเดียวนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 435 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบความแรงนะคะ การขับขี่ที่เร้าใจก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาค่ะจะเป็นแบบ GT นะคะ ให้ความดุดันแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลย ไฟหน้านะคะ ดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยว มาพร้อมกับระบบใหม่นะคะ อย่าง LED Multi Beam นะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG นะคะ เป็นลาย Multi Spoke สี bi-color นะคะ ให้ขนาดมาถึง 20 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับ 520 นิวตันเมตรนะคะ อัตราเร่ง0ถึง100นะคะเพียงแค่ 4.5 วินาทีเท่านั้นค่ะ และความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ คันนี้นะคะเสริมหล่อด้วย ducktail นะคะ แล้วก็สอดรับกับ diffuser แบบปลายท่อคู่แบบ 2 คู่แบบนี้เลยนะคะ ทั้งหล่อทั้งหรูแล้วก็ได้ทั้งความแรงด้วยเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ หรือว่าถ้าเราถือของช้อปปิ้งเยอะๆนะคะ เราก็สามารถใช้ระบบ Hand Free Access ได้ค่ะ เพียงแค่เราสอดเท้าเข้าไปนะคะ ถือกุญแจอยู่ที่ตัวฝาท้ายก็จะเปิดให้เราแบบอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็สำหรับช่องเก็บสัมภาระของ CLS นะคะ ต้องบอกว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่ประมาณ 490 ลิตรเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆ สมรรถนะดีๆอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ รีบสแกน QR Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ค่ะ เรายังมีรถคันอื่นๆให้เลือกนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ www.benznk.com มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคันกันเลยค่ะ สำหรับ CLS 53 AMG รุ่น Facelift นะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นตัวจบเลยนะคะ คือมีคันนี้คันเดียวเนี่ยจบครบเลยนะคะ ได้ทั้งความหรูแล้วก็ความแรงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพเนี่ยคือนางฟ้าเลยคือสวยกริบเลยนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 29,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัว CLS 53 AMG นะคะเขาก็จะตกแต่งด้วยโทนสีดำค่ะ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ เป็นกิมมิคของรถคันนี้เลยค่ะ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะเป็นหนัง Alcantara แบบนี้เลยนะคะ เบาะเนี่ยนุ่มนิ่มแล้วก็นั่งสบายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ AMG ตรงนี้เลยนะคะ บ่งบอกถึงความร้อนแรงแล้วก็ความไม่ธรรมดาของรถคันนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะหน้าจอนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ Wide Screen Cockpit ค่ะขนาด 12.3 นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ตัวจอเนี่ยก็จะเป็นระบบ Touch Screen ให้แล้วนะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวก Touch Screen นะคะ เราก็สามารถใช้ touchpad ตรงนี้ได้นะคะ ก็ใช้งานได้ง่ายค่ะ แล้วก็รองรับระบบภาษาไทยแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถรับโทรศัพท์ฟังวิทยุนะคะ แล้วก็มี Navigation สื่อบันเทิงต่างๆนะคะ ก็คือทำได้ครบจบในหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีโหมด AMG High Performance อีกด้วยนะคะ ไฟ Ambient Light คันนี้นะคะ เพิ่มบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะคะ ปรับได้ถึง 64 เฉดสีเลยนะคะ ช่องแอร์ก็จะเป็นแบบทรงกลมค่ะ ก็จะเป็นลายคาร์บอน Kevlar ค่ะ ส่วนบริเวณคอนโซลกลางของเขาก็จะเป็นลาย Black Piano ต้องบอกว่าตัดกันได้แบบลงตัวเลยการดีไซน์คะแนนแบบ 10 เต็มเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็ยังมี Air Two Zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาเลยนะคะ ตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำสำหรับการเดินทางนะคะ Wireless Charger คันนี้ก็มีมาให้นะคะ ไม่ต้องเสียบสายโทรศัพท์ให้ยุ่งยากค่ะ วางโทรศัพท์ตรงนี้ก็ชาร์จได้เลยนะคะ แล้วก็ Dynamic Select คันนี้นะคะ ก็คือให้มา 5 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะเขาก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็เพิ่มปุ่มด้านล่าง 2 ปุ่มขึ้นมานะคะ ปุ่มด้านขวานะคะ ก็สามารถหมุนปรับ Dynamic Select ได้นะคะ ส่วนปุ่มซ้ายค่ะเขาก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของ Dynamic Select นะคะ คือเป็นการควบคุม Dynamic ของรถที่ช่วยปรับการตอบสนองระบบขับเคลื่อนให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ค่ะ ก็สามารถปรับได้ 3 รูปแบบนะคะ ก็จะมี Basic นะคะ หมวดมาตรฐานที่เหมาะกับการขับขี่ทั่วไป แล้วก็ตัว Advanced นะคะ เพิ่มความคล่องตัวของรถโดยเฉพาะในทางโค้งค่ะ ตัว Pro นะคะก็จะให้การขับขี่ควบคุมที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมาะกับการขับขี่แบบสปอร์ตเลยทีเดียวนะคะ Head Up Display ก็มีมาให้ด้วยนะคะ เบาะ Heating Seat ตัวนี้นะคะ ก็สามารถปรับความร้อนนะคะ ได้ถึง 3 ระดับเลยทีเดียวค่ะ ตัวโช้คนะคะก็สามารถปรับได้ 3 ระดับค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Comfort แบบนุ่มนวลนะคะ Sport Sport Plus นะคะ ให้การขับขี่เร้าใจมากขึ้นกล้อง 360 องศามองเห็นได้รอบคันก็มีมาให้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่แบบใช้ความเร็วสูงๆนะคะ ให้ความเร้าใจในการขับขี่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เข้ามานั่งด้านหลังนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นทรงคูเป้นะคะ แต่ก็สามารถนั่งได้ใช้งานได้จริงนะคะ พื้นที่ headroom หรือว่า legroom ก็ยังเหลืออยู่พอสมควรเลย แอร์ด้านหลังก็มีมาให้นะคะ รวมถึงเครื่องเสียง Burmester ไฟ Ambient Light นะคะ ก็มีมาให้ถึงด้านหลังเลย ด้านหลังก็สามารถนั่งได้ 3 ที่นั่งนะคะ หรือว่าถ้าเรานั่งสบายๆหน่อยเราก็นั่งได้ 2 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้ก็จะพับพนักวางแขนลงมาได้นะคะ มีที่เก็บของที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะคะ แล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ ตรงกลางเป็น Alcantara ค่ะ แล้วก็มาด้วย belt สีแดงทุกที่นั่งนะคะ บ่งบอกถึงความไม่ธรรมดาเลยกับสี 435 แรงม้านะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถไปเที่ยวช่วงสงกรานต์อยู่นะคะ หรือได้รถแบบสมรรถนะดีคันเดียวจบตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ กับ CLS 53 AMG รุ่น Facelift นะคะ ตัวรถค่ะเป็นปี 2022 และเลขไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ เพียงแค่ 29,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ออกใหม่เนี่ย5ล้าน3แต่ว่าวันนี้มาในราคาเบาๆนะคะเพียงแค่3,790,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจอยู่รีบกันเลยนะคะ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Happy สงกรานต์ Day ค่ะ
สงกรานต์เราร้องทำนอง